ก็ ดีตอนนี้อยู่ผมทีโม่คนเดิม เพิ่มเติมคือมาอยู่กับเกมอูโน่แล้ว บอกเลยว่า ถึงแม้จะเห็นว่า win ของผมเนี่ยมีแค่2แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ นี่เป็นเพียงแค่ ID ลอกของผมเท่านั้น ID จริงๆของผมนั้น มีปาไปเป็นพันแล้ว ใช่แล้ว ผมคือ ผู้แปล ทำไมแม่งดูจูนิเบียวแปลกๆวะ ช่างแม่งแล้วกัน แม่งดูคล้ายจูนิเบียวเลย ซึ่ง แน่เนาะ ไม่มีเพื่อนไงสัส เพราะงั้นก็เล่นคนเดียวเหมือนเดิม โหมดคลาสสิก การ์ดก็ดีใช้ได้นะ ถึงแม้แม่งจะไม่มีการ์ดดำให้กูเลยก็เหอะ ย้อนกลับ มันเปียกทำไมวะ โอ้โห skill พระเอกแม่งไม่ทำงานในตอนนี้ มันคือไพ่ตายยังไงล่ะ ขอร้องละ skill พระเอก สัตว์ <laughs> นี่ก็คือ skill พระเอกยังไงล่ะ ผมนี่แหละ ยูกิไคบะคิริโตะ คาบูชิโน่ มันชื่อเฮียอะไรวะกูลืม ไอที่แม่งใช้คางูระแดนนะนะ เอาเป็นว่ากูลืมชื่อแม่งไปแล้วกูจำได้แค่ทันจิโร่เนี่ยแหละ ไอ้นี่กูจำได้โหมดแห่งความชิบหาย งั้นก็ เอาอะไรดีว่า ไม่รู้อะคลาสสิกไปเลยแล้วกัน ผมเชื่อเลยว่า skill พระเอกไม่น่าทำงานเร็วตั้งแต่ต้นเกม การ์ดก็ดีอยู่นะ ขอร้องละ draw ได้การ์ด2มันก็ดีอยู่เนาะ แม่งดู reverse ยังไม่ถึงเวลาปวด2เสร็จกูละมึง สัตว์ ขอร้องละเอสโซเดีย อย่างน้อยมันก็ให้เลข6มาแล้ววะ ใช้เข้าไป ใช้ไปก็ได้วะ ขอแค่ มันเอาเลข ที่ฉันต้องการมาเท่านั้น draw แม่งได้สีเขียวไม่เข้ากลัวสุดเลย draw แล้วทีนี้มึงเป็นเสือพึ่งให้สีแดงกูเนี่ยนะ กูว่ามึงกับกูต้องต่อยกันสมัครแล้วไอ้สัตว์ ขอร้องละออกมาเถอะ Dark Magician Dark Magician กูแม่งเป็นสีทอง งั้นเอสโซเดีย skill พระเอกแม่งไม่ทำงาน ทีงี้แม่งเสือทำงานเฉยเลยกูหมดรอ งาน เฮ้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  ผมเชื่อ ว่าไอ้หมอนั่งน่ะ มันไม่มีสีเขียว และสีที่มันมีก็คือสีเหลือง แล้วการคำนวณของผมทุกๆอย่าง <laughs> เป็นไปตามที่ข้าหวังไว้ แกน่ะได้ตายไปนานแล้ว บอกเลยว่าตอนนี้ ไอ้นูสีเหลืองโดงผมมองทะลุปุโป่งเลย คือมันไม่มีสีเหลืองแน่นอนอ่ะเอาง่าย ส่วนไอ้หมอนี่อาจจะมีสีเขียวก็ได้ จั่วการ์ดมาไว้เผื่อแล้วกัน สัตว์ไม่มีจริงด้วย skill พระเอกกู คราวนี้รอ15ใบไปเลยดีกว่า15ใบนี้มันต้องมีเอสโตเดียหรือ บูอายไวท์ดากอนอยู่บ้างแล้ววะ โอ้โห เอสโตเดียดาร์คเมจิเชียง ดรอ สัตว์เริ่มมามึงเอากูเลยนะ ความสนุกของไอ้เกมนี้ก็คือการที่คุณนั้นย่อมยีฝ่ายด้วยการใช้การ์ดที่แม่งไม่มีสมมุติถ้าเกิด ไอ้คนที่คุณเล่นด้วยแม่งไม่มีสี เหลืองขึ้นมาคุณก็ต้องพยายามทำให้แม่งอยู่สีเหลืองตลอดไป บอกเลยว่ามันจะเป็นอะไรที่กวนตีนมาก ดรอกูมีทุกสีดรอ <laughs> ไอ้เชี่ยนี่ กูว่าเร็วๆนี้กูคง ต้องใช้กระสุน9 มม.แล้วล่ะ แล้วมันกำลังจะหมด ถ้าถามว่ากูใช้ไปกับอะไรไม่ต้องสงสัยเลย ไอ้เชี่ยนี่ ไอ้หมายเลข3มึงจำของหน้านี้ได้ไหมสัส รอ เอโซเดีย ไม่ช็อตปะวะ รอ มันก็เทิร์นรอ เจ้าหมอนั่งไม่มีสีเหลืองสินะ มันจบแล้วยูกิไคบะเคน รอ ไอ้หน้าตาดี <laughs> กูไม่รู้หรอกนะแต่กูแค้นมึงส่วนตัว กูชิบหายหลายรอบพวกมึงอ่ะ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าใครจะชนะ ดรอ พวกแกไม่มีสีเหลืองกันสินะ มันจบแล้วยูกิไคบะ ไอ้เหลือง กูว่ามึงต้องมีประเด็นต่อยกับกูแล้วแหละไอ้สาม ไม่มีสีเขียวสินะ <laughs> ดรอ เอโซเดีย นายคงคิดสินะว่าฉันไม่มี ไอ้เหี้ยนี่แม่งหลายรอบแล้วสนใจโดนกูกระทืบไหม ถ้าเกิดจบเกมนี้ไปแล้วคุณได้ยินเสียงปืน RSH 12 ขึ้นมาคุณไม่ต้องสงสัยนะว่ามันคือเสียงอะไร เอ้ยไม่ต้องสงสัยนะว่าผมทำอะไร นั่นแหละคือเสียงสุดท้ายที่ไอ้สามแม่งจะได้ยิง Draw Draw ขอร้องละเอโซเดีย skill พระเอกไม่มีทำงาน Draw ไอ้เชี่ยสามเหลี่ยมไปแล้ว ถ้าเกิดกูสร้างห้องแบบหนึ่งหนึ่งได้กูสร้างไปแล้วกูบอกเลย งั้นสามใบ บอกเลยว่าแม่งไม่ต้องเล่นกันเลยไอ้สัตว์ถ้าเกิดแม่งมีหนึ่งใบเนี่ย Draw บอกเลยว่าถ้าเกิดใครแม่ง โชคดีแม่งก็จะจบเกมเร็วมากอะ สมมุติคุณแบบ ประมาณนี้ไอ้สัตว์อย่างน้อยคุณชนะแม่งก็ไม่ใช่หมายเลขสามนะ พวกงั้นกลับมาเบสิกดีกว่า แล้วก็ ไม่อะแบบนี้ดีกว่า ขอร้องแหละออกมาเหอะคู่หู เอสโซเดียของฉัน ตรงนี้ฉันมีเอสโซเดียอยู่ในมือ แค่ขอเวลาที่เหมาะเจาะตรงกลางเสียบเข้ารู และน้ำแตก ที่กูพูดมาทั้งหมดนี่กูหมายถึงการ์ดนะ ไอ้เชี่ยสามไม่จะเหลี่ยมแล้วปะเนี่ย ไอ้เชี่ยนี่ สมใจ ต่อยกับกูสมัครไหมไอ้สัส ดีนะกูมีเอสโซเดีย แค่การ์ดใบเดียวแม่งไงกูว่าแล้วแม่ง เอานิ้วกลางไปแดกนะไอ้เศษ ในที่สุดกูก็ชนะไอ้พวก หน้าตาดี ที่มีขี้ติดอยู่เหมือนกับรูตูดอะนะ เป็นไงกูยามได้ไม่กระทั่งบอดอะ จะได้ตัวอะไรวะ จะมีแบ็กเมจิเชียงออกมาด้วยเปล่า นับวันกูเริ่มเรียกเกมนี้แม่งไม่ใช่อูโน่แล้วแม่งการ์ดยูกิชัดๆเลยยูกินะ ไอ้สัส ถ้าเกิดแม่งสร้างห้องหนึ่งหนึ่งกับบอทได้กูจะสร้างเดี๋ยวนี้แล้วกูก็จะตั้งชื่อไอ้บอทตัวนั้นว่าหมายเลข3แล้วกูก็จะเก็ตเละแม่งรัวๆเลย เพราะจริงๆคือผม ค่อนข้างถนัดแบบ หนึ่งหนึ่งนะ เอาจริงๆถ้าเกิดหนึ่งหนึ่งผมมีโอกาสชนะค่อนข้างสูงเลย เพราะว่ามันสามารถสแปมการ์ดได้ไง แบบสมมุติผมมี การ์ดแบบ ข้าม turn อะแล้วผมมีติดต่อกัน2ใบผมก็สามารถ ใช้แบบนั้น2ใบสแปมได้เลย ซึ่งมันจะทำให้ผมเล่นง่ายขึ้นเยอะ บอกเลยว่าโคตรเข้าทาง แต่ก็นะ กูเล่นกับบอทแม่งก็มีแต่แบบนี้ไอ้สัตว์ ตัว สัตว์ ก็นะครับ เกมนี้สอนให้พวกเรารู้อย่างหนึ่งว่า ความรุนแรงไม่ใช่ทุกอย่าง บางทีเราก็ต้องปล่อยวาง แล้วเราก็มาเล่นการ์ดกัน ยกเว้นไอ้เหี้ยสามมึงมานี่ดิเวน และเราก็ปล่อยวาง ขั้นตอนแรกเลยก็คือ เอากระสุนขึ้นมาใส่ magazine แล้วก็เอา magazine reload ปืน แล้วก็ยิงไอ้สามทิ้งใส่สัตว์ นั่นแหละครับ ผมโคตรเป็นมิตรเลย คนดีกว่านี้ไม่มีแล้ว คนอื่นท้าทายด้วยอะไร ความรุนแรงส่วนผมไม่รุนแรงหรอก แค่ใช้ปืนเฉยๆ ไม่รุนแรงจริงๆนะ